เปลี่ยนมันเครื่อง V3 V3 ทดสอบ จูนเกียร์ซิ่งนะฮะได้บทสรุปแล้วนะฮะ จูนเกียร์ซิ่งเราได้บทสรุปแล้ว เราได้บทสรุปของการจูนเกียร์ซิ่งแล้วนะฮะคุณตีสปิลเวิร์ก คุณนี้ไม่กลับร้านนะอู้งานหรือเปล่าเนี่ย
ซ่อมรถอยู่
ซ่อมรถอะไรครับผม
NV
อ้าวไหนบอก NV ขายแล้ว
ยังไม่ขาย
Civic FB ไหมได้มาใหม่ขนล้อได้เหมือนกัน
ผลได้สองวง
เดี๋ยวแล้วคันนี้ทำอะไรเนี่ย คันขาวทำอะไรเนี่ย ใส่เฮด คันนี้อะไร แฟตกล่อง GK 2 คันใส่เฮดใส่ท่อ กับรีแฟต แอดทาร์ดมีตรงรุ่นนะครับท่อ แล้วเราก็ได้บทสรุปนะครับก็คิดว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่น3ทดสอบ จูนเกียร์ซิ่ง นะฮะ คุณนัทฮะวันนี้เราได้เจอตัวจริงเสียงจริง เพราะว่ารับปากกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานว่า แก้ไขแล้วจบไม่จบต้องมาเจอกันที่นี่นะฮะต้องมาเจอกันที่อู่ผม นะครับ นี่
แล้วพอเราทำเสร็จเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
มาแล้วนะฮะ เอาแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วฮะจบ
พังไปแล้วครับ
สรุปจูนเกียร์ซิ่งเราจบนะฮะ
เกียร์มันไม่ไหวจริงๆครับผม
หลับไปแล้ว
คือบูทมันเยอะไปอะครับผมแล้วก็มันเกียร์มันตัวเกียร์มันรับไม่ไหวจริงๆวันนี้เนี่ยผมก็เลยสัญญากับน้าแจ่มแล้วครับว่าจะเข้ามานะครับผม
ครับ ฮะ
อ้าวพี่ออสสวัสดีครับ <laughs> ผมก็สัญญากับน้าแจ่ม
พี่มาตามลูกน้องเปล่าลูกน้องพี่ไม่ยอมกลับเนี่ย
ลูกน้องพี่ออสเหรอ
เสร็จตั้งนานแล้วไม่ยอมกลับพี่ติดหญิงอยู่
อ้าว
นะ เฮ้ยเจ้านายมาตามเฮ้ย เจ้านายมาตาม
รถพังอยู่
อ๋อรถพังอ๋อพี่ก็ออกรถใหม่ให้หน่อยนะครับ นะฮะตีบอกว่าอยากขับ
นะ
แอเวนซ่า
ไม่ใช่ละ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละ
พี่ออสเพิ่งออก
อะไรวะ
Jazz GK มานี่
ตกยังไงฮะแล้วจะไปซ่อมทำไม
แล้ว
NV อ่ะ
ซ่อมสิ
ก็แจ๊ส GK ก็ใช้พี่ดิ อะไรอ่ะต่อเรามาเข้าเรื่องเกียร์เรากันต่อนะฮะ
ก็เลยวันเนี้ย เพิ่งได้มาเจอ น้าแจ่มหรือเขาเรียกว่าพี่กั๊กนะครับผม
ครับผม
ก็เลยวันเนี้ยเลยจะมาขอแก้ตัวแล้วก็ขอโชว์
เดี๋ยวเรามาลองรุ่นอื่นโชว์ของกันหน่อย
มีอะไรบ้างนะพี่
A ดีกว่า
อ่ะจัดมา
A คลาสผมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกียร์แม่งชอบกระตุกกระตุกประหลาดประหลาดนะครับมันไม่
อืม
smooth อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้นะอะไรนะ
อืม ใช่
lag ใช่ไหมเกียร์มัน
พี่ boost lag boost มัน
lag
lag
มันเป็นที่อะไรเป็นที่เกียร์มันไม่สัมพันธ์กับ
มัน ใช่มันไม่สัมพันธ์กันนิดนึง
แล้วเบนซ์มันไม่แก้ให้เหรอ
มันเขาออกแบบให้ประหยัดอะครับพี่
อ๋อมันไม่อืดอ่ะ
อืมใช่
เอารถเจ้าปัญหาก่อนเลย
หรือ
A250
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวเราจะหลอกให้แถม CRZ กูด้วย นะฮะเพราะว่า
<laughs>
CRZ ก็ติดเทอร์โบเหมือนกันทีนี้เนี่ย
เอามา
บทสรุปก่อนเราเอาบทสรุปก่อนนะฮะที่สงสัยกันและดราม่ากันนะฮะหนึ่งเนี่ยโปรแกรมเนี่ยเจ้าของรถไปไหนวะเจ้าของรถอ้าว
ของรถคุยโทรศัพท์
เจ้าของรถคุยโทรศัพท์ ต่อเกียร์เนี่ยบอกเลยว่าเร็วขึ้นแน่นอน
แน่นอน
นะครับต่อเกียร์เนี่ยเร็วขึ้น สองถามว่าจูนแล้วไม่ใช่โน้ตอุดมเย็ดเป็ดกูโจยบอยกับไม่ใช่โน้ตไม่ใช่
<laughs>
มึงดูยังไงเป็นโน้ตอุดมเนี่ยใกล้เคียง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 
เหมื อนเคยมีคนทักอยู่
นะฮะใกล้เคียง นะฮะ smooth ขึ้นใช่ รับความแรงได้สักแค่ไหนมี limit ของมัน
ครับมันก็คือ limit ของตัวเกียร์มันเอง
ถ้าเกียร์ ของตัวเกียร์ นะครับ
ครับผม
ถ้าเกียร์มันรับไม่ไหวจะให้จูนเทพแค่ไหนมันก็คือไม่ไหว
โปรแกรมเทพแค่ไหนมันก็ไม่ไหวจริง
สรุปคือ มันได้เท่าที่มันไหวนะฮะ
ๆอืมฮะ
ไม่ใช่ว่าโปรแกรมมีปัญหาอย่างนี้
แล้วก็ฝากบอกนะครับว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะครับนี่เราสองคนไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ
นะฮะ นะฮะ
คุยกันเรียบร้อยแล้ว
คือจริงๆเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีคำพูดคำหนึ่ง ผมเคยมีปัญหาหลายคนนะฮะมีคนพูดมาให้คิดนิดนึงบอกว่าแก่จะตายห่าแล้ว ไอ้เหี้ยรุ่นนี้รุ่นใหญ่เขาไม่ทะเลาะกันแล้ว
อืมใช่ครับ
เลิกได้แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับอันเนี้ยมีคนพูดสะกิดมาสมัย อันก่อนเย็ดแม่แก่ตายห่าได้เหี้ยก็เลิกทะเลาะกันแล้วเฮ้ยอันเนี้ยใช่นะอันเนี้ยใช่
อืม อ้าวมีแฟนคลับผมด้วยนะเนี่ยสวัสดีครับนัทอ่ะดูด้วยเห็นไหม ได้ครับก็หลังจากนี้ก็
นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีนี่ด้วยมันมีแจ๊ส TK คันนึงเอ้ยแจ๊ส TE เว้ย
อ่ะ
ลูกค้าเราอะ
เอามาทำไม
เทอร์โบอะ
คันไหน
รถเทอร์โบติดกับผมไปจูนเกียร์กับเราไม่ใช่สีขาว
อ่า สีน้ำเงินมา อ่าอ่าอ่า
วันนี้มาเช็คขั้นเครื่องพอดี
อืมอืมอืม
เขาก็ถามว่า ถ้า boost เยอะแล้วมันจะไหวไหมงี้ก็ตอบไปเลยนะว่า boost เยอะก็ไปก็ไม่เกี่ยว
คือมันอย่างนี้ครับว่า
แต่เกียร์ GE มันดีกว่านะ
ใช่เกียร์ GE มันดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอเกียร์รถพวกเนี้ยมันลูกเท่ากับป๋องหมาเอง
มันดีกว่าเกียร์ Vios ตัวนี้นะ
มันทำอะไรกับมันมากอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากครับผมอย่าไปแล้วยิ่งโปรแกรมเราเนี่ยทันสมัยจริงไม่ต้องมานั่งแกะไม่ต้องมานั่งรื้อไม่ต้องมานั่งอะไรแค่เสียบปลั๊กจูนได้เลยจริง
เดี๋ยวเอกเฟียต้ามึงอ่ะขายทิ้งเถอะ
ทีนี้เนี่ย พอเถอะ
นะกูจะบอกให้นะ
<laughs> อ่า
แหมมึงยังคาดหวังให้กระจูนเกียร์อีกเหรอมึงขายเถอะนะ
<laughs> นะครับผมแล้วก็ คือผมก็ทำได้เท่าที่ผมทำผมก็ไม่ใช่เทพผมก็ไม่ใช่นอสตราดามุสที่จะมาตั้งให้แบบเป๊ะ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 แต่แฟนเพจผมถ้าสมมุติว่าแฟนเพจน้าแมนน่ะเอ้ยแฟนเพจน้าแจ่มโทษนะครับแฟนเพจน้าแจ่มที่เป็นแฟนเพจผมด้วยก็จะรู้ว่าผลงานผมเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะแทบทุกวันนะครับผมรถหลายๆยี่ห้อก็เข้ามาทำ อย่างวันนี้ก็เพิ่ง Fortuner Boost 340 ก็จบไป5 speed
ฟอร์จูเนอร์จะต้องทำ
สบายมาก
ฟอร์จูเนอร์เนี่ย
คือพวกนี้มันเป็น
มันอยู่ที่เกียร์ด้วย
มันเป็นอะไรที่แบบง่ายๆอ่ะ
คือถามแล้วมันเห็นผลไหมเนี่ยมันเห็น นะครับเห็นผลไหมถ้าในแง่ของการ
ใช่
smooth อะไรพวกนี้มันเห็นเมื่อวานผมกลับมาเนี่ยมันได้ใน
โอ้ยกระชับ smooth อะไรอย่างเงี้ย อืม
อารมณ์ตรงนี้มันได้นะครับตรงนี้มันได้นะ
ครับ
แล้วก็ที่ดราม่ากันเรื่องว่ามันพังไม่พังพังเอสเป็ดพังไปแล้วคันวีออสเนี่ยสรุปหลับเรียบร้อยนะฮะ
<laughs> หลับครับ
มัน
มันหมดมันแล้วจริงๆครับ
จูนเกียร์ไม่ได้ช่วยจะให้เกียร์มันโอ้โหต้องทนแรงม้าได้มหาศาลไม่ใช่เพราะ
ถ้าไม่ใช่คุณ
torque คันนี้ปาไป260นะ
ม้าเนี่ยผมสืบมาเนี่ยไอ้ม้าวีออสเกียร์วีออสเดิมๆเนี่ยรับม้าได้แค่200ตัว
200 220แค่นั้นผมทำมาแล้ว
คันนี้ล่อไป250
ที่ torque ม้า22 ม้า22ผมกดไว้อยู่แล้วคือจะกดไว้แค่นี้
ม้า22 มันก็ สุดมันแล้วจริงๆอะครับผมสุดมันแล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์มีประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่
มาแล้วสุดมาแล้ว
เขาเรียกว่าอยู่ที่ กำลังของมันอยู่ที่
ใช่
ตามมีตามเกิดของมันนะครับมันเกิดมาได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาตามนั้น
ตามนั้นแล้วเดี๋ยวต่อไป เราจะมาลอง
เบนซ์
A250 นะครับเพราะว่าผมว่าคนที่ใช้รถรุ่นนี้
ครับผม
มันจะมีปัญหาเรื่องเกียร์ที่มันงงๆอ่ะ
คันนี้ปีอะไรนะพี่
เดี๋ยว รถผม2 ปีแล้ว
ก็น่า
ได้
จะใหม่กว่าตัวนี้
เดี๋ยวลองดูโปรแกรมว่ามีไหม
ได้ครับทำได้
ตามนั้นนะตามนั้น นะฮะไลฟ์ เรื่องจูนเกียร์ ออโต้ นะครับเวอร์ชัน3บทสรุปนะฮะ ก็ตามที่ได้ยินกันอุ้ยเฮียหน้ามืดนะครับ การจูนเกียร์เห็นผลไหม เห็นนะครับยังไงช่วงต่อเกียร์เนี่ยช่วยได้ oil เกียร์ถ้าจะใส่ให้ได้มาตรฐานให้ถูกต้องนะครับแรงดันต้องเหมาะสม นะครับส่วนคนที่คาดหวังว่าหรือเคยได้ยินมาว่าการจูนเกียร์จะทำให้รองรับแรงม้าได้สูงๆนะครับ รถ boost เท่าไหร่ก็ทนได้อันนี้ไม่ได้นะครับ ยังคงอยู่ใน limit ที่เกียร์รุ่นนั้นๆจะรับได้นะฮะ นะครับ นะครับ นะครับอยู่ใน limit ที่เกียร์รุ่นนั้นๆ จะรับได้ไม่ใช่ว่า จูนเกียร์แล้วจะไม่พังนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใครที่ทำแล้ว ประทับใจก็บอกต่อกันใครที่ทำแล้วมีปัญหาก็ให้เข้ากลับไปแก้ไขนะครับ ส่วนเรื่องของเราเนี่ยเราในทดสอบในบทของ Vios Set Turbo แล้วอาการมันออกมาเป็นอย่างนั้นเกิดจากอะไรนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องการจูนเกียร์เวอร์ชัน1และเวอร์ชัน2นะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทดสอบลูกค้าเอารถมา ให้ทดสอบนะครับเราก็ได้ test นะครับ GK เนี่ยผมเซตเทอร์โบทุกคันเกียร์ CVT ไม่เคยมีปัญหาจัดได้เลยอยู่ที่คนที่เซตเทอร์โบคุณเนี่ย คนจูนคุณเนี่ยจูนได้ดีแค่ไหน ผมจูนรถเซตเทอร์โบทุกคันผมรู้ limit ว่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ แนะนำวิธีการขับนะครับว่า ช่วยได้ เทคนิคในการขับเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเข้าใจตรงกันนะจ๊ะลุงยามแม่งโดนอุ้มไปแล้วมั้งว่า นะฮะ นะตามนั้นนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยคันแดงเสร็จปะเนี่ย ใครประกอบ ไปเรียกมาประกอบให้เสร็จจะส่งวันนี้ ไปเรียกตาอูมาประกอบคันแดง อ่ะเดี๋ยววันนี้ จะมาลองที่ว่า A250 โปรแกรมไหนๆก็เราก็ลากเขามาถึงอู่แล้วนะฮะคุณนัท ก็จะเป็นช่วงลองของหน่อยว่าอันนั้นเนี่ย อ่ะ ไม่จบแล้ว แล้วเรามาลองเคสอื่นกันบ้างนะครับเผื่อจะได้อะไรดีๆว่าไงจ๊ะ เธอล้อเหรอจ๊ะ ล้อวิ่งมากี่โลจ๊ะ500เป็นกระทะหรือว่าแม็กจ๊ะ กระทะ 3,500 จ้ะ รู้เรื่องนะจ๊ะ ได้ค่าสปริงโหลดแล้วเห็นไหม นะจ๊ะ ร้านอยู่สงประภาดอนเมืองนะครับนะฮะ สงประภาดอนเมือง ขึ้นทางด่วนถึงเลย นะขึ้นทางด่วนถึงเลย นะครับ นะก็สรุปคลิปนี้ให้ ใครสงสัยใครที่ดูคลิปแล้วอาจจะยังไม่เคลียร์เนี่ยก็ inbox มาหาผม นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าอะไรอะไรอะเสร็จแล้ววีออสเขียวอะมึงเอาไปซิ่งได้เลยเทอร์โบอะ เสร็จแล้วซิ่งได้เลยฮะ ไม่เอาเดี๋ยวรวย นะ ซิ่งได้เลย อ่ะนะจ๊ะ เขียวรถก็เยอะเหลือเกินอ่ะไหนๆก็ไลฟ์แล้วจะได้ดู กันหลายๆคัน ดูงานอื่นไปด้วย ยาริสได้ครับ200กว่าม้าได้อยู่ คือมันเป็นอย่างนี้ เกียร์เนี่ย All New Vios เนี่ยนะครับ รับได้ไม่เกิน230ม้านะครับ ทีนี้เนี่ย ลูกค้าก็อยากจะคิดว่ามันทำได้ก็เอาไปจูนเกียร์นะครับแล้วมันจะมีอยู่นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่ใช่สีทัมมี่อีกแล้ว ไม่ใช่สีทัมมี่ไอ้เหี้ยเขาเรียกส้มแลมโบ มึงดูยังไงเป็นสีทัมมี่เนี่ยแหม่ นี่ลูกค้าทำอะไร อ๋อแฟนวีออสโอเค
นี่น้าเท่าไหร่ครับ
อันไหนเอ่ย
37ครับดีครับ
37เริ่มต้น 18,500
ถ้าวันนี้เลย
ตัวนี้เลย 24,000 ยางซอฟ อยู่ที่ยางราคาอยู่ที่ยาง
ครับ
ใช่อยู่ที่ยาง เอาตัวไหนใส่รถอะไร
ไม่ร้อน
วีออสก็ใส่ออฟ28เลยนี่มัน35ใส่ออฟ28จะยกนิดนึง จะสวยกว่าทีนี้ก็เลือกยางถ้ายางเป็นตัวเนี้ย ก็ 18,500ถ้าเป็นตัวนั้น24,000นะยางมันเป็น soft ไง treadwear 200หรือถ้าจะเอาโหดสุดๆก็อันนี้ treadwear 80ราคาเท่ากัน นะครับ นะ ตัวไหนเลือกโลดไหนวิออสกันไหนเนี่ย
อ๋อผมเอาวันนี้เอาที่มาถ่ายมันเครื่องเมื่อกี้
อ๋อ เนี่ยเลือกได้เลยเหมือนที่สุดใน3โลก เหมือนที่สุดใน38โลก นะฮะ จบนะเวอร์ชัน3เฮ้ย เบรก run stop หลุดมัดจำนะ Vios แล้วก็แจ๊สนะครับ ชุดละ 19,000 ตรงรุ่นขันน็อตนะ มิวเทพยังอยู่นะยังไม่มีมัดจำนะ ซีวิกกับแคมรี่นะ ซูมหมวยมีครับเข้ามาเอาเลย นะครับ ตามนั้น คันไหนเนี่ยท่อคันไหน ชุดใหญ่ใช่ไหมเฮดกับมาพักปลายนี่อะไร GK สูตรนี้ของผมนะครับดู GK มึงไม่ต้องไปทำกล่องให้เสียเวลาเลยกูบอกให้ สูตรนี้เทสมาแล้วนะฮะท่อนกลางเดิม115จบนะ รู้เรื่อง โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป นี่อะไรกันเนี่ยนี่ทำอะไรกันบ้างครับ
จ่ายเงินนะพี่
เสร็จแล้วเหรอ
เจอพี่รอจูน อยู่ร้าน
เฮ้ยรถเขาท่อรั่วเสร็จแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
ได้ครับพี่
โอเค เอ็นเทคครับทำงานทำการด้วยลูกค้ารออยู่นี่คนนี้เขาเนี่ย วีออสเทอร์โบเอ้ยไม่ใช่เว้ยอันนี้ GK ฮะ เอาติดใส่ใหม่ก็มาแล้วนะ เอ็นเทคนะงานการทำไม่ทำนะเอาแต่ไปลงอ่างนะ นั่นมันดาราไอไฟแตงกิ้วใครวะ ใครเป็นดาราวะ แม่งสภาพมึงนี่ แม่ง ดาราก็บางนะฮะช่วงนี้ เธอล้อ3,500ก็เอา <laughs> นะฮะช่วงนี้งานน้อยนะฮะ ปั๊มตังหน่อยฮะเล่นหนังเยอะหน่อย นะ นะฮะนะฮะ นะฮะ ไม่รู้ทำอะไรกันบ้างฮะเราก็จำไม่ได้นะฮะแต่จริงนะสองคนนี้แม่งเพื่อนกันดูดินี่ แถวบ้านกูเรียกอ้วนผอมจอมสด <laughs> มาด้วยกันนี่แม่งใช่เลย นี่ถ้าหาคนตัวกลมอีกคนนึงนะแล้วยืนประกบซ้ายขวานี่ใช่เลย คิดตัวเองว่าอะไร ไอ้บ้าแจ็คแฟนฉันมึงบ้าหรือเปล่า โอ้ โอเค ตามนั้นนะฮะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ถ่ายมันเครื่องครับ
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคครับสวัสดีครับครับผมนะจ๊ะนี่เห็นไหมดูดิ แม่งเดินตามกันยังห่างอยู่ โอเครู้เรื่องนะเอากันให้เรื่องเกียร์เราจบเรื่องเกียร์ก่อนเรื่องฮาไว้ที่หลังทำงานต่อกันครับลูกค้าเยอะ โอเคนะกระจกซิ่งใส่ SD ทรงไหนโทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับโทรเข้าเบอร์ร้านเลย นะจ๊ะชุมบุ๋ย เฮ้ยแล้วไปไหนแล้ววะเนี่ย โมเกียกูไปไหนแล้วเนี่ย คนโมเกียกูไปไหนแล้ว
ครับ
กุญแจอยู่ในรถลองเลยไหม
เอาเลยพี่ก็ถอยมาเลย
เดี๋ยวหาคนก่อนแม่งยัวเยียไปหมดไอ้สม เกียร์ฝั่งนู้นหน่อยดิ มีช่องเอาเบนซ์ซีคูเข้าไปจอดป่ะ ข้างหมู่บ้านอ่ะ
อะไรพี่
เบนซ์น่ะเอาเข้าไปจอดข้างหมู่บ้านได้ไหม
ออกมาเต็มแล้ว
มีช่องว่างสักช่องไหม
เต็มแล้ว
อ้าวคันเขียวขยับเบาะได้ไหมจะได้เอาเบนซ์จอดเข้าซอง ช่องอ่ะไม่เหลือสักช่องเลยเหรอฝั่งนู้นอ่ะ เบาะไต้หวันมีอะไรบ้างเหรอ เบาะไต้หวันมีอันนี้ไปขำๆไป15,000ไป สวยๆเลยไปเพิ่งถอดออกมาไป เนียนๆเลย